สวัสดีครับผม JNN Fishing นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตกปลาวัง วันนี้ออกมานอกพื้นที่นะครับ แถวคลองโคนนะครับ สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะได้ตัวสักเท่าไหร่นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับโอ้โดนแล้วโอ้ดาวโดนแล้ว ขอคลิปหน่อยแล้วกันนะ ครับตอนนี้เขาก็โดนแล้วครับ ไม่ใช่ปลาเราเราเท่ได้นะเราจะโดนกระพงนะครับกระพงนี่ครับ ดูไซส์ครับ ประมาณเท่าไหร่ได้ครับเนี่ย
ประมาณโลโลสองครับ
นี่ครับ โอเคครับ แตกไปแล้วครับ มาทีหลังดังฟ้าครับ ส่วนผมก็นั่งตกตรงนี้ครับอ๋อโดนอีกแล้วครับนะโดนอีกแล้วนะครับ แต้มสอง โดดครับ โดด ได้แล้ว ไซส์เดียวกันเลยครับ
อันนี้จะเล็กกว่าหน่อย
มานี่ครับ โชว์หน่อยครับ นี่คนผมยังครับแต้มแรกมาแล้วครับ เทคโคนครับ โดนแล้วครับมาดูปลาอะไรครับ แล้วตัวเป็นตัวเล็กด้วยอ่ะ พี่ว่างไหมผมหวานถ่ายคลิปให้ผมหน่อยนะ ครับเจอปลาประหลาด แต่ตัวเบ็ดตัวเล็กตัวสายแปดปอนด์เอง
ค่อยๆค่อยๆปล่อย อืดมาก แต่ได้ที่ตักอ่ะ
แต่ผมไม่ได้นั่นพี่ให้ผมถ่ายคลิปให้ผมอ่ะ
เหรอ
ครับเรามาดูครับว่าเป็นปลาอะไรครับ โอ้กระพง อย่าหลุดนะลูก จัดเลยอีก นี่ได้แล้วครับปลากระพงแต้มแรกครับ โอเค ขอบคุณมากครับลุงที่มาด้วยกันโดยกระพงนะครับ เดี๋ยวผมกำลังไปช้อนให้นะครับ
ใหญ่หรอกวันนี้
อืม
พอหย่อนสายแล้วก็สวิงขึ้น ไม่เห็นเลยมันยืดขึ้นแล้วก็ มันแล้วมันไม่ดึงเลยนะมันมันเฉยๆเลยนะ
ค่อยๆแล้วค่อยๆเลย โดนแล้วครับ ของผมก็โดนไปตัวครับ น้าก็โดนตัวครับ อู้สอยดีอยู่
ขอเข้าเต็นท์ก่อน ไม่ดึงต่อเลยเงียบเงียบเลย
เหรอ
จุ่มไว้เฉยจุ่มไว้เฉยให้มันลากเข้ามา ไม่มั่นใจเอ็นเหลือง
อืม
จุ่มเฉย
นี่ นี่ครับ
นะครับ
ได้แล้วครับปลากระพง
สองโลครึ่งประมาณสองโล
ได้อยู่ครับ ของผมก็โดนไปแต้มหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็มาย้ายที่นั่งอยู่ตรงนี้ท้ายบ่อ ทางเข้าบ่อเลยครับ
น่าจะโอเคย้ายที่
โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง แต่ที่รู้ปลากระพงหนึ่งแต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หลังปีใหม่
นี่ครับอันนี้ของลุงครับ ปลากระพงไซส์ น่าจะอยู่สองนะ สองโลอัพครับ ครับเดี๋ยวเราดูของผม ผมก็จะเป็นปลากระพงตัวหนึ่งนะครับที่เหลือก็จะเป็นปลาเล็กๆ นี่ครับปลากระพงตัวหนึ่ง ปลาเฮโคนปลาตาโต ก็ประมาณนี้ครับ นานๆผมก็จะได้ทำทริป ทำคลิปสักทีหนึ่งนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ